ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมช่องท่าเรือ station แล้วก็สถานีรถไฟท่าเรือเช่นเคยนะ ก็วันนี้เราจะล่องเรือนะครับผม
เอา23พอนะ
นะครับ
ไม่ติดครับ ไม่ใช่ว่าติด อ๋อ เครื่องไม่ติด
ไม่ต้องให้ตาหนูย้ายลำ
นี่ครับ
โอ้พี่ถ้าพี่พูด
เป็นการเก็บบรรยากาศนะครับผม ความคึกคักนะครับผม นี่นะครับ แดดร้อนมากนะครับเนี่ย
เราขอแยกกันสักพักนะครับ เราขอแยกกันสักพักนะครับ
เขาจะไปทำกันเอาลองให้เจ้าลอยเอาลองเอา
เยี่ย
ไม่ได้วะ
เจ้าลอยเอาลอง
บ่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  รับก่อนรับก่อน เขาขนาดที่ใดก่อน ไปห้องกัน
แยกกันสักพักนะครับ ไม่ต้องไปคิดถึงกันตลอด เราห่างกันสักพักนะ
พี่ยันผมไปเด้อ ไปเด้อไปบ่ ไปพ่อ
เอาเรือแถวบ้านเรามา 5K น่าจะวิ่งแล้ว น้ำยังนิ่งๆอยู่เลย
โอ้ผมว่าน้ำมันหอท่าเรือ เออ10 ลิตรมันเอาเลย
ได้ เอาเร็วๆเลย
เอามาถอดท่าเรียบ เร็วๆเลยเร็ว
น้ำมันเอาว่าเติมรับ10 ลิตรมันแล้วมันหอท่าเรือ หมุน
ครับ ตอนนี้น้ำโขง น้ำขึ้นนะครับผม รอบที่แล้วที่ผมมาคือน้ำแห้งนะครับผม เนี่ยครับทางข้างหลังก็ครื้นกันนะครับผม ค่อยไปเซ็นเซอร์ทีหลังก็ได้นะ
โอ้ดอนตัวนี้มันจะไปสุดอยู่เนี่ย ดอนตัวนี้ เพราะอย่างนี้มันจะมีดอนน้อยแฝงตึมแบบนี้ตึม
เคยมารอบที่แล้วครับโอ้โหอย่างตรงนู้นเนี่ยเคยเป็นเกาะกลางอยู่อะ
นี้นะครับดูนะครับ เขาจะ ปลูกกินกันเองนะครับ ของธรรมชาติของประเทศเรานะครับ